สบายดี สวัสดีทุกคน มาพบกับบ่าวก้าอีกแล้ว มื้อนี้พาเข้าป่าแต่เช้าพี่น้อง ยังมืดๆ อยู่จ้ะ พ้อเห็ดระโงกน้อย โอ้ย เห็ดระโงกน้อยสามดอก ระโงกเหลืองน้อยสามดอก บ่อนเก่าเอาว่านี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามาหา มาผู้เดียวพี่น้อง พ้ออีกแล้วหมู่หนึ่งพี่น้อง บ่แม่นหมู่หนึ่ง <laughs> พ้ออีกแล้วสองดอก เห็ดระโงกเหลืองน้อยอีกคือเก่า นี่จ้า พ้อเห็ดโป่งงามๆ นี่ เห็ดไคงามๆ พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่ นี่ ตัวนี้แฮงดอกเขียวๆ เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดไคดอกเขียวๆ เลย เห็ดโป่ง เห็ดโป่ง เห็ดไค ยังเขียวๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ตัวนี้มันยังน้อยโพด นี่ดอกนี้งามๆ พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นี่งามเลย ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดไคมันหมาเลยจ้า นี่จ้า ติดดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง นี่จ้า มาพ้อเห็ดน้ำหมากเป็นหมู่ๆ เลยจ้า พ้อเป็นหมู่ๆ เลยพี่น้อง นี่ตีนยาวๆ เลย ระโงกขาวดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไข่หนึ่งยังน้อยๆ อยู่จ้า ทุกคนเจอเห็ดระโงกอีกแล้ว แต่บานแล้วเห็ดระโงกเหลือง อีกแล้วพี่น้อง เปียกๆ นะ ดังงัวพี่น้อง ดอกอีเริ่มเทิมเลย หนาวเลย ปาก พ้ออีกแล้วพี่น้อง หมู่หนึ่ง เห็ดดังงัวจ้า นี่จ้าพี่น้อง เห็ดดินน่ะ นมขาวบ่พี่น้อง นี่ เห็ดระโงกขาวจ้าทุกคน ดอกหนึ่งได้อีกแล้ว นี่พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดดินงามๆ โงกจ้าพี่น้อง อุ้ย มดหลายเลย มดกะตอมอยู่จ้ะ มดมันปบฝน หลักลีโอบอยู่คือใบ มดหลายๆ พี่น้อง งามจ้า เห็ดนาแหล่บ่แม่นเห็ดดินเนาะ พ้ออีกแล้ว เห็ดขี้แกบทุกคนเลย เห็ดนาแหล่ นี่เห็ดนาแหล่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ เห็ดดินดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ นี่ สองดอก สามดอกน้อยพี่น้อง นี่ พ้อแล้วเห็ดระโงกขาวนี่ ไข่ยังตุ่มๆ โอ้ย จันดอน คิดจันดอนพี่น้องเอ้ย นี่จ้า เห็ดหวายขมจ้ะพี่น้อง เห็ดหวายขมดอกใหญ่ๆ เลย นี่ นี่จ้าพี่น้อง นี่เห็ดหวายขมดอกใหญ่ๆ นี่จ้า ได้สามดอก ตัวนี้มันอยากเฒ่าเลยบ่ อ๋อ เห็ดดิน เห็ดดินยังแน่นๆ งามๆ เลยจ้ะ นี่ยังแน่นๆ งามๆ เลย พ้อเห็ดไคอีกแล้ว ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะนี่ นี่ ดอกนี้ตัวนี้ ยังจุ่มๆ อยู่จ้ะนี่ เขียวๆ เลยตัวนี้ นี่ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง อวบๆ แน่นๆ เลยนี่ นี่ มีแต่ดอกแน่นๆ โอ้ย ดอกงามๆ เลย จุ่มๆ เลยนี่ จุ่มคักเลยพี่น้องเอ้ย จุ่มคักเลยจ้า นี่แหละดอกใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่ๆ จ้า นี่ เห็ดระโงกขาวบาน โอ้ย นี่ งามๆ เลย เสียดายไข่จ้าตัวนี้ ไข่เห็ดระโงกขาวนี่ โอ้ เห็ดยังเป็นหมู่อยู่คักเลยนี่ เห็ดไคพี่น้องเอ้ย เห็ดไคหน้าเขียวบ่น ออกเป็นจุ่มคักเลยทุกคน นี่จ้า พี่น้องนี่ กำลังสิเมือพี่น้องเอ้ย แนมมาในคันนาผัดดอกบักใหญ่หนึ่งนี่จ้ะ อ๋อ ตัว ดอกอีเริ่มเทิ่มเลยพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งนี่ กำลังว่าสิย่างเมืออยู่กลางนา แนมมาเห็นเพอเวอร์อยู่นี่ สองดอกบักใหญ่เนี่ย นี่จ้าทุกคน สองดอกบักใหญ่นี่ อยู่ในนาไอเกียพี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่อยู่แคมคันนานี่ อุ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง ป้า เห็ดดินมีแต่ดอกแน่นๆ พี่น้องเอ้ย นี่จ้า น้อยๆ กะดอกแน่นๆ พี่น้องเอ้ย คักอันนี้ บ่อนเดียวได้สี่ห้าดอกพี่น้องเอ้ย ออกจิ้มๆ กันเลยนี่ เห็ดปวกตาบจ้านี่ เห็ดปวกตาบจ้าพี่น้อง เห็ดปวกตาบ พี่น้องนี่ งูอันนี้อันตรายแท้เด้อพี่น้อง งูกะบานี่พี่น้องเอ้ย หาเห็ดหาหอนก็ระมัดระวังให้เด้อ นี่เป็นตาย้านแท้นี่ น้อยๆ แบบนี้ โอ้ย อันตรายแท้พี่น้องเอ้ย ว่าสิกลับก็บ่ได้กลับจักเทื่อนะพี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดระโงกอีกแล้วระหว่างทางพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> ว่าสิกลับก็บ่ได้กลับนี่เอ้ย ว่าสิจบคลิปย่างมาระหว่างทางพ้อเห็ดระโงกอีกพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าเก็บเพิ่นบาทจักบาท กำลังม่วนกำลังมันพี่น้อง คันมืออยู่หยิกๆ นี่ นี่ได้เพิ่มอีกสองดอก นี่ นี่จ้ะพี่น้อง สองดอกน้อยๆ บัดนี้บ่าวก้าก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ เก็บเห็ดระโงกสองดอกสุดท้ายแล้วก็สิขอจบคลิป นี่บ่าวก้าก็ได้บ่หลายปานใดมื้อนี้ นี่บ่าวก้าได้เห็ดบ่หลาย ได้ครึ่งถังพี่น้องเอ้ย ได้ครึ่งถังสี มาบัดนี้บ่าวก้าก็ขอจบคลิปเด้อพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวก้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวก้าแหน่เด้อ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้า